สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เอาละค่ะนั่งลงได้ค่ะ นิทานเกี่ยวกับเรื่องหน้าฝนมาให้นักเรียนฟังนะคะ วันนี้จะเกี่ยวกับฝนยังไงเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะคะ อย่าแล้วอยู่ๆเมฆก็ตั้งเขาเป็นรูป ทั้งดำทมิฬ ลมพัดอื้ออึงยอดไม้โอนเอ็นแมวมินวันเนี่ยก็ตกใจซุกเข้าไปหลบในกล่องกระดาษ นกตกใจบินเข้ารัง พายุพัดเข้าในห้องเรียนจนใบงานของเหล่านางฟ้าเนี่ยปลิวไปหมดเลย โมบายที่หน้าต่างก็พัดไปพัดมาอย่างรุนแรงเลย อย่างน่าหวาดหวั่นครูกุลีกุจอปิดทั้งประตูปิดทั้งหน้าต่างให้อย่างมิดไฟฟ้าก็ดับ จนห้องนั้นมืดสนิท เสียงฟ้าคำรามอย่างกับสิงโตตัวใหญ่ ฝนตกหนักขึ้นจนฟ้าเนี่ยมืดไปหมด ครูพวักพวนใช้ถังรองน้ำที่หยดลงมาจากหลังคาที่รูรั่วนะคะหลังคาก็รั่วครูก็รีบเอาถังน้ำเนี่ยมารองน้ำเลย แล้วก็พากันพับเรือกระดาษลอยเล่นอยู่ในสนามฟุตบอลอย่างมีความสุขค่ะ เอาละค่ะช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหมคะ เอ๊ะนี่จากนิทานที่ครูเล่าเมื่อกี้เนี่ยลองทายสิคะมีตัวละครใดบ้างคะ อากาเพียวค่ะ
ครู แมว หมา สิงโต
แล้วคนอื่นล่ะคะมีใครคิดว่ามีตัวละครสิงหาว่ายังไงคะ
แมว เหล่านางฟ้า
ค่ะมีแมวมีครูมีสิงโตเหล่านางฟ้ามีหมา แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะนักเรียน อภัยพรค่ะว่ายังไงคะ
ฝนตก
มีเหตุการณ์ฝนตกแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกคะ
ฟ้าร้อง
มีฝนตกมีฟ้าร้องใช่ไหมคะ มีฝนตกมีฟ้าร้องนอกจากนั้นยังเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ มีใครตอบบ้างเอ่ย
ไฟดับ
ไฟดับใช่ไหมคะ
กลัว
รู้สึกกลัวใช่ไหมคะไฟดับเด็กๆกลัว แล้วมีอะไรเหตุการณ์อื่นอีกบ้างไหมคะ ทำไมเอ่ยลมพัดจนเกิดอะไรขึ้น
ฟ้าร้อง
ฟ้าร้องพอลมพัดแรง ประตูก็ทำไมคะ
ตึกตึก
ปิดเสียงดังดังตึ้งตึ้งเลยใช่ไหมคะ ต่อค่ะ แล้วต่อมาเหตุการณ์นี้นักเรียนคิดว่าเกิดขึ้นที่ไหนคะ ชวินค่ะว่ายังไงคะ
โรงเรียนครับ
ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
สนามบาส
สนามบาสหรือสนามเด็กเล่นนั่นเองใช่ไหมคะ ค่ะนักเรียนรู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่ฟ้ากำลังร้องคำรามอย่างกระสิงโตกำลังโมโหหิวรู้สึกยังไงเอ่ย ไอชาว่ายังไงลูก
กลัวค่ะ
รู้สึกกลัว มีคนอื่นรู้สึกอย่างอื่นอีกไหมคะ หน่วยว่ายังไงคะ
ใจค่ะ
รู้สึกตกใจใช่ไหมคะเพื่อนรู้สึกกลัวรู้สึกตกใจ ถ้านักเรียนเป็นคุณครูนักเรียนจะทำยังไงขึ้นคะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจะทำยังไงดีคะ
ไปหลบ
อ๋อไปหลบใช่ไหมคะไปหลบตามมุมต่างๆเนาะ
ไป
อ๋อไปแอบใช่ไหมคะไปหลบไปแอบเมื่อเกิดฟ้าร้องขึ้นใช่ไหม นักเรียนรู้สึกยังไงบ้างคะเวลาที่เห็นลุงกินน้ำรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย เตชีนว่ายังไงคะ
สวย
สวยใช่ไหมคะสวย
รู้สึกดีใจค่ะ
รู้สึกดีใจใช่ไหมคะตื่นเต้นใช่ไหมแล้วนักเรียนเคยกลัวอะไรมากๆไหมคะเคยกลัวอะไรมากๆไหมมีใครเคยกลัวไหมคะ กนกนาถมองให้ครูนี่
ฟ้าผ่า
กลัวเสียงฟ้าผ่าใช่ไหมคะแล้วเพื่อนๆคนอื่นล่ะคะเคยกลัวอย่างอื่นอีกไหมคะ
พายุเข้า พายุเข้า
อ๋อพายุเข้า พายุเข้าใช่ไหมคะ
ระเบิด
ระเบิดใช่ไหมคะอ๋อเสียงระเบิดใช่ไหมคะ นักเรียนคะถ้าฝนตกหนักๆแบบนี้ทุกวันนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ คุณากรค่ะว่ายังไงลูก
ท่วม
เกิดน้ำท่วมใช่ไหมคะนอกจากเกิดน้ำท่วมแล้วนักเรียนคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกคะ
หนาวครับ
รู้สึกหนาวใช่ไหมคะฝนตกก็ทำให้น้ำท่วมหรือว่ารู้สึกหนาวอากาศเย็นนั่นเองมีนักเรียนคนไหนชอบหน้าฝนบ้างคะมีไหมคะ ชอบเพราะอะไรลูกใครชอบหน้าฝนลองยกมือซิ ไอชาชอบหน้าฝนเพราะว่าอะไรคะ
หนาว
เพราะหนาวใช่ไหมคะรู้สึกหนาวแล้วคนอื่นล่ะคะที่ชอบหน้าฝนเพราะว่าอะไรลูก
หนาวครับ
เพราะรู้สึกว่าหนาวใช่ไหมคะหน้าฝนทำให้รู้สึกหนาวเด็กๆหลายคนอาจจะชอบ ค่ะแล้วนักเรียนจะมีวิธีการยังไงบ้างคะเวลาที่ฝนตกจะทำยังไงให้ตัวเอง ไม่ป่วยไม่สบายคะจะทำยังไงดี เดียว่ายังไงคะ
สุขภาพดี
ดูแลสุขภาพตัวเองใช่ไหมคะเพื่อให้ตัวเองไม่สบาย
ไม่ต้องเล่นน้ำฝน
ไม่เล่นน้ำฝนใช่ไหมคะ ค่ะช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะฝนก็ตกอย่างหนักตลอดเลยวิธีการป้องกันของนักเรียนก็จะแตกต่างกันออกไปบางคนก็พกร่มบางคนก็ไม่เล่นน้ำฝนบางคนก็ ไม่ตากฝนใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยไม่สบายเองพอฝนตกน้ำขังเยอะก็ทำให้มียุงเยอะทำให้นักเรียนเป็นไข้เลือดออกเยอะเพราะฉะนั้นเราควรจะดูแลร่างกายของตัวเอง อย่าปล่อยให้ตัวเองไม่สบายนะคะยิ่งช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะให้นักเรียนดูแลตัวเองให้ดีในช่วงหน้าฝนนั่นเองนะคะ